โอเคครับวันนี้เราจะมาดัน rank กันอีกเหมือนเดิมนะโอ้โห ตบมือครับทุกคนตบมือเดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้โห มาเดี๋ยวเรามาเช็คตัวกันก่อนนะครับโอ้โหดันอยู่ทั้งคืนทั้งวันนะแม่งไม่ขึ้นสักทีนะครับไม่ขึ้นแต้ม 2,000 สักทีไม่รู้เป็นไรนะฮะโอ้โหจะรั่วนะฮะ มาเดี๋ยวเช็คหัวฟิตเราเสร็จแล้วไปเช็คทีมเขากันนะฮะว่าเป็นยังไงฮะไปครับเอาไอ้เหี้ยเฮ้ยแผนที่อะไรเนี่ยโอ้โห โอ้โหเฮ้ย โอ้ แผนเรียงเป็นแนวตั้งแล้วก็มี RMF 1ตัวแล้วก็ LMF 1ตัวนะครับโอ้โหมึงจัดแผนพิสดารซะเหลือเกินนะโอ้โห ไม่รู้จะปิดตัวอะไรเลยทีมนี้นะโอ้โห แผนยาวเฟ้ยเลยนะโอ้โห แหม กะว่าจะปิดปีกนะว่าแต่ว่า น่าจะลองดูก่อนนะครับว่าเขาจะขึ้นเกมทางไหนหรือว่าจะเล่นยังไงนะฮะโอ้โหเป็นแผนอย่างนี้ด้วยผมก็เคยจัดอยู่หน้าช่องที่ปักหมุดนะฮะโอ้โหเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับว่าจะเป็นยังไง เข้ามาอยู่กันที่ในเกมเป็นฝั่งเราได้เปิดก่อนอีกแล้วนะครับสำหรับช่องนี้จะเป็นการได้เปิดก่อนเป็นอันดับแรกนะครับไม่รู้เป็นอะไรกับช่องนี้นะครับได้เปิดก่อนทุกลูกนะฮะโอ้โห มาครับผมส่งติดไปหนึ่งทีนะครับผมส่งไปให้บาเลซี่ก่อนนะครับกลับหลังไปก่อนครับแล้วส่งไปให้มาเกเรเล่ต่อครับผมแล้วเบิ้ลไปครับผมแล้วจะเบิ้ลให้โซเลสเบิ้ลโอ้โหแต่ไม่ได้นะครับติดกองหลังเขานะครับ จังหวะนี้เขาจะเล่นเกมยังไงนะครับเป็นแผนที่แบบแต่งโคตรจะแต่งนะครับโอ้โห แต่ผมก็เคยเล่นแผนนี้นะครับ แต่เขาแบบมีปีกนะครับแต่ของผมไม่มีปีกนะ <laughs> มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับมาครับแทงไปให้ที่ลูมินิเก้แต่ติดครับผม สวยครับติดมาเกเรเล่อยู่นะฮะกูลิตครับพยายามดูช่องครับผมส่งโอ้โหจะส่งติดครับ ยังไงครับผมเขาจะขึ้นยังไงครับผมแล้วบอลอยู่ที่เขา ไงครับแล้วเขาดับเบิลทัชมาดักไว้ก่อนครับพยายามดักไว้ครับสวยครับเขาเลี้ยงออกเองนะครับโอ้โห มาครับมาครับทุ่มไป ทุ่มหลอกไปหนึ่งทีโอ้ย ติดเมสซี่เฉยเลยโอ้โห พูดไม่ออกบอกไม่ถูกโอ้โหแล้วจะโดนโขกสวยครับ ประตูยังเซฟได้อยู่นะครับโอ้ย เกือบไปแล้วนะครับเกือบเป็นความผิดพลาดของเราเองนะครับโอ้โห <laughs> ประมาทไปนิดนึงนะครับโอ้โหครับขึ้นแผนดูเอาแล้วมาอีกแล้วครับจังหวะนี้ fake shot หนึ่งทีส่งให้เพื่อนส่งให้เพื่อนแล้วจังหวะนี้ยิงติดครับผม เราพยายามจะเคลียร์แต่เคลียร์ไม่ขาดนะครับจังหวะนี้บอลยังอยู่ที่เขาเหมือนเดิมแล้วเราแย่งมาได้อีกทีครับผมแล้วไปครับกูลิตจังหวะนี้พยายามวิ่งไปครับวิ่งไปจี้ไปเรื่อยๆครับพยายามจี้ไปครับผมไม่มีตัวบีบแล้วก็หักมาครับผมจังหวะนี้ส่งกลับก่อนนะครับผมดูช่องก่อนครับผมว่าตัวไหนโล่งตัวไหนจะแทงหลุดนะครับตัวไหนจะหาช่องดีครับสวยส่งไปที่เมสซี่ก่อนนะครับ ลุมเก้เบิลครับแล้วกูลิต double touch แล้วยิงโอ้โหติดเซฟเหมือนกันนะครับโอ้โหประตูเขาก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับเนี่ยโอ้โหเมสซี่ดักไว้ก่อนครับผม